กราบเรียนท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านปะดังที่เคารพทุกท่านครับตลอดจนถึงนักเรียนที่น่ารักของโรงเรียนชุมชนบ้านปะดังทุกคนครับ วันนี้กับผมนายสุภาพทองน้อยผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านปะดังถือโอกาสพบกับท่านผู้ปกครองครับ เพื่อที่จะบอกกล่าวถึงเรื่องราวในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนชุมชน บ้านปะดังครับ ท่านผู้ปกครองครับผมเข้าใจในความลำบาก ของท่านผู้ปกครอง ในสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งท่านมีความลำบากมากในวิถีชีวิต พร้อมกันนั้น ก็ลำบากขึ้นไปอีกเมื่อท่านผู้ปกครองได้รับภาระ เป็นคุณครู อีกหนึ่งท่าน ในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนครับ ท่านผู้ปกครองครับ สำหรับโรงเรียนชุมชนบ้านปะดังนั้นนะครับได้ตระหนัก ถึงความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 ครับ และก็โรงเรียนก็ได้ออกแบบ ในการจัดการเรียนการสอนนั่นก็คือการเรียนการสอนในรูปแบบของ ออนไลน์ on demand และก็ on hand ครับ โดยเฉพาะรูปแบบ on hand นั้นก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้นำชิ้นงานที่คุณครูมอบให้นะครับไปจัดทำและก็มาส่งมอบให้กับคุณครูเพื่อจะส่งผลไปในเรื่องของการวัดผลและประเมินผลครับท่านผู้ปกครอง และก็สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ปกครองจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับซึ่งเป็นความลำบากของท่านผู้ปกครอง ย้อนกลับมาทางโรงเรียนครับท่านผู้ปกครองครับคุณครูก็ไม่ได้อยู่เฉยๆครับท่านผู้ปกครอง คุณครูทุกท่านมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะออกแบบการจัดการเรียนการสอนส่งผ่านไปยังนักเรียนในความดูแลของท่านผู้ปกครองครับ เพื่อที่จะให้การจัดการเรียนการสอนและก็การวัดและประเมินผล มีประสิทธิภาพนะครับนักเรียนในความดูแลของท่านผู้ปกครองสามารถที่จะเรียนผ่านชั้นเรียนไปได้สามารถที่จะผ่านตามหลักสูตรที่ทางกระทรวงศึกษาธิการกำหนดครับ ท่านผู้ปกครองครับคุณครูเนี่ยในแต่ละชั้นเรียนก็มอบหมาย ให้นักเรียนไปทำชิ้นงานก็คืออ่อนงาน และก็ได้กำหนดช่วงระยะเวลาของการส่งชิ้นงานอย่างต่อเนื่องมาตลอดและก็ในวันที่2สิงหาคมที่จะถึงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทางโรงเรียนได้กำหนดให้นักเรียนได้ส่งชิ้นงาน พร้อมกันนั้นก็มารับเงินค่าอาหารกลางวัน ซึ่งโรงเรียนได้จ่ายเป็นเงินสดให้กับท่านผู้ปกครองไปนะครับเพราะฉะนั้นความลำบากเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับต้องร่วมด้วยช่วยกันท่านผู้ปกครองครับ และก็ในวิถีชีวิตก็เข้าใจในความลำบากอยู่นะครับท่านผู้ปกครองครับ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ โดยอยู่บนพื้นฐานของความร่วมมือครับท่านผู้ปกครอง ถ้าเราไม่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับการจัดการเรียนการสอนหรือการจัดการศึกษาของเรียนชุมชนบ้านปาดัง ที่จะทำให้บุตรหลานของท่านมีอนาคต ในวันข้างหน้านั้นก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ ในโอกาสนี้ทางเรียนถือโอกาสกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองไว้เป็นอย่างสูงครับที่ท่านได้เสียสละนะครับเปรียบเสมือนเป็นคุณครูไปด้วยในสถานการณ์นี้ สุดท้ายครับขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ปกครองได้ปลอดภัยแคล้วคลาดจาก โรคร้ายที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน และก็ขอให้ท่านได้มีความสุขกับวิถีชีวิตในแต่ละวันของท่านครับ วันนี้ทางเรียนชุมชนบ้านปาดังถือโอกาสกราบขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ